สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมมีอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ มานำเสนอพี่ๆนะครับ ก็คือ พี่ๆหลายๆท่านนะครับกำลังลังเลนะครับ ระหว่าง Toyota Hiace นะครับกับ Toyota Commuter นะครับ วันนี้ครับผมมีวางจอดคู่กันเลยนะครับ เป็นโฉมเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละปีนะครับ Hiace ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็น Toyota Hiace GL นะครับ ปี 2016 นะครับ ฝั่งขวาจะเป็น Toyota Commuter นะครับโฉมปี 2017 นะครับ แต่ว่าเป็นตัว Minor Change เหมือนกันนะครับ รูปทรงนะครับ ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นโฉม minor change นะครับที่ออกมาล็อตเดียวกันนะครับ กระจังหน้าเหมือนกันนะครับ ดูครับกระจังหน้านี่คล้ายกันเลยนะครับ แต่แค่ของ Hiace จะสั้นกว่านะครับ จะพาพี่ๆมาเปรียบเทียบนะครับ ขนาดทั้งความยาวนะครับ ความสูงนะครับ แล้วก็ตัวฐานรถนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังลังเลอยู่นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ Toyota Hiace นะครับคันซ้าย คันนี้ Toyota Hiace ปี 2016 นะครับนี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ คล้ายกันนะครับ เทียบกันดูนะครับ กระจังหน้านี่คล้ายกันเลยนะครับ ระหว่าง Commuter กับ Hiace แต่ Hiace จะมีความสั้นกว่านะครับ โคมไฟนะครับก็เป็นโคมไฟชนิดเดียวกันนะครับ แต่ขนาดจะสั้นกว่านะครับ เล็กน้อย ต้องบอกเลยว่าคล้ายกันนะครับ แต่แค่นะครับ พวกด้านหน้านี่แทบจะเหมือนกันเลยครับ แต่ย่อขนาดมาเล็กประมาณสัก 5% 10% นะครับ เล็กลงแค่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า Hiace นะครับตัว GL นะครับจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะครับ Hiace จะเป็นรถตู้เล็กนะครับที่ เน้นขนส่งนะครับ หรือถ้าเป็นบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยก็จะแบบมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ แล้วก็หลังคาจะเตี้ยกว่าสังเกตไหมครับ Commuter นะครับแน่นอนว่านั่งสบายกว่าแน่นอนนะครับ เทียบให้ดูนะครับ หลังคา Hiace จะเป็นหลังคาตัดตรงๆนะครับแต่ Commuter จะเป็นโป่งขึ้นนะครับ นี่แบบนี้เลย สำหรับตัวกระจกนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Commuter จะเป็นทรงรีนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเรื่องของรูปทรงนะครับ ด้านข้างนะครับล้อนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเท่ากันนะครับ ความสูงของฐานล้อนะครับ ระหว่าง Hiace กับ Commuter นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ จะได้เห็นจะชัด นี่ ฐานล้อนะครับ สูงเท่ากันนะครับ เท่ากับว่ารถเนี่ยความสูงของตัวรถเนี่ยครับ มันจะเท่ากันนะครับ แต่นะครับ ความสูงด้านบนนะครับ จะแตกต่างกันนี่ Commuter นะครับ จะสูงกว่านะครับ ประมาณ 20 เซนนะครับ จากวัดจากสายตาสูงกว่าประมาณ 20 เซนนะครับ แน่นอนว่าเวลานั่งนะครับ ก็จะโปร่งสบายนะครับ นี่เหมาะกับผู้โดยสารที่แบบนั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Hiace นะครับ ก็จะเป็นรถตู้เล็กนะครับ มีความคล่องตัวสูงนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาจะประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับ ตัว hiace ราคา 600,000 กว่าบาท แต่ Commuter นะครับก็จะสตาร์ทที่ 730,000นะครับตอนนี้นะครับเรามีล็อตของกรมอนามัยนะครับเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ Toyota Commuter นะครับประมาณ 20 กว่าคันนะครับแบ่งเป็นเกียร์ manual นะครับตอนนี้เหลือในสต็อกน่าจะประมาณเกือบๆ20 คันนะครับ มีไมล์นะครับตั้งแต่หลักหมื่นนะครับไมล์ตั้งแต่ 20,000 กว่าๆนะครับจนถึง ประมาณ 170,000นะครับสำหรับ hiace เนี่ยเรามีอยู่ในสต็อกนะครับประมาณ 3-4 คันนะครับก็จะมีสีขาวนะครับสีบรอนซ์นะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นขนส่งคันนั้น 400,000 กว่าบาทนะครับตัวที่ถูกที่สุดจะเป็น ปี 17 นะครับจะเป็นขนส่งครับก็คือข้างในจะไม่มีเบาะเลยนะครับจะเป็นรถตู้เปล่านะครับมีแต่หัวด้านหน้านะครับด้านในเอาไว้ส่งของนะครับพื้นไม้อันนั้นน่ะ ประมาณ 489นะครับราคา 489,000นะครับเป็น hiace ปี 17 ตัวนั้นจะเป็นตัวส่งของ hiace จะเริ่มต้นที่ 489,000นะครับแต่ถ้าเป็น Commuter นะครับเราจะมีปีใหม่ๆเลยนะครับปี 17 เกียร์ธรรมดานะครับเริ่มต้นที่ 739,000นะครับเป็นรถหน่วยงานของกรมอนามัยนะครับในภายใต้กระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ปลดระวางมานะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ของ Commuter นะครับเราก็มีนะครับสีขาวสีบรอนซ์นะครับราคาเริ่มต้นที่ 799,000นะครับ ไมล์นะครับไมล์น้อยที่สุดอยู่ประมาณสัก 40,000 กว่านะครับไมล์มากที่สุดอยู่ประมาณ 170,000นะครับราคา 799,000นะครับตัวเริ่มต้นนี่ โฆษณานะครับขายรถไปแล้วนะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับสังเกตไหมครับว่าด้านหลังของ Commuter นะครับจะมีทั้งความกว้างและความสูงมากกว่า hiace นะครับนี่เทียบกันชัดเลยขับคล่องตัวนะครับ hiace นะครับขับสบายๆนั่งระยะทางไกลๆไม่อึดอัดนะครับใส่สัมภาระด้านหลังได้ต้อง Commuter นะครับถ้าใช้ในบ้านนะครับถ้าบ้านแบบมี จำนวนสมาชิกไม่เยอะนะครับสามารถเลือก hiace ได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับขับในเมืองคล่องตัวนะครับเข้าตอกซอกซอยนะครับสบายนะครับความกว้างของเขาไม่ได้เยอะนะครับไม่เหมือน Commuter นะครับจะมีความเขาเรียกว่าความกว้างกว่าและยาวกว่านะครับเวลาขับเนี่ยมันก็แน่นอนครับขับยากกว่านะครับขับยากกว่าแต่นะครับมีความนั่งสบายนะครับเหมาะกับการเดินทางไกลๆนะครับแล้วก็ต้องการเบาะที่นั่งสบาย นะครับแต่เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน hiace กันต่อนะครับรุ่น GL นะครับตัวท็อป ไฟท้ายนี่เหมือนกันเลยแต่ย่อขนาดสั้นลงนะครับ ล้อเท่ากันนะครับประมาณ15นิ้ว นี่ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ hiace จะเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้นะครับตัว GL แต่ถ้าเป็น Commuter เนี่ย เริ่มต้นก็เป็นตัวนี่แล้วครับเป็นรีโมทแล้วนะครับ นี่คันนี้เกียร์ manual นะครับ hiace เกียร์ manual แต่ด้านในนี่เหมือนกันเลยแต่ย่อขนาดลงนิดหน่อยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับด้านบนเพดานสีเดียวกันนะครับคันนี้เป็นสเปคเดิมสำหรับด้านหน้าจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับเบาะผ้า แล้วก็มีฐานตรงกลางนะครับที่สามารถใส่ของได้เครื่องนะครับจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันเครื่อง 3.0 บล็อกเดียวกันเลยนะครับดีเซล D4D นะครับเป็นบล็อกเดียวกันเด๊ะๆนะครับ ด้านหน้านี่แทบจะคล้ายกันเลยคันนี้นะครับไมล์ 101,000นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูราคาครับจากสคบเนี่ยนี่ คันนี้ hiace 3.0 GL นะครับเครื่องบล็อกเดียวกับ Commuter เลยนะครับ 679,000นะครับปี 16 นะครับไมล์ 117,000นะครับ นี่ ราคาก็ diff กันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ตามการใช้งานนะครับ ความเหมาะสมในการใช้งานก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องการคล่องตัวนะครับ Hiace นะครับ ต้องการโปร่งๆนั่งสบายทำรถบ้านแบบโอ้มีพื้นที่เยอะๆ ต้อง Commuter นะครับ พามาดูด้านในนะครับ ด้านใน Commuter นะครับนี่ อันนี้เขาถอดเบาะนะครับเขา ผม พามาชมนะรถที่เขายังทำไม่เสร็จนะครับ นี่ด้านในนะครับเหมือนกันเลยนะครับ เครื่องเสียงเมื่อกี้ Pioneer อันนี้ JVC นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนกันนะครับ เบาะหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชนิดเดียวกันเลยนะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับจะเป็นสเปคตัวเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิม แต่ว่าเขาจะติดเบาะแขวนด้านหลังเพิ่มมาให้นะครับ ของตัว Hiace นะครับ จะได้มากสุดนะครับ จะอยู่ที่ นี่ จะอยู่ที่9ที่นั่งนะครับ แต่ว่าเวลาเราทำ9ที่นั่งใช่ไหมครับ นี่เบาะหนังหุ่นยนต์นะครับ9ที่นั่ง ถ้าเราทำ9ที่นั่งของ Hiace เนี่ยครับเนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยหัวผมชนแล้วเนี่ยครับ หลังคามันจะเตี้ยมากนะครับ ถ้าเป็น Commuter จะไม่เป็นแบบนี้นะครับคันนี้ติดแอร์บุหนังข้างบนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเป็นแอร์ราวด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นแอร์หลุมนะครับ ทั้ง ประมาณ1 2 3 4 6 จุดนะครับ ขออภัยครับ ก็ถ้าเป็น Commuter นะครับแอร์หลุมเนี่ยจะมี 9 จุดนะครับ ก็เป็นเบาะหนังหุ่นยนต์นะครับ อันนี้แต่งมาให้แล้ว สังเกตไหมครับ ใส่เบาะ9ที่นั่งเนี่ยครับ มันดูเบียดและอึดอัดมากๆนะครับ มันก็ไม่ได้เหมาะสำหรับ ทุกการใช้งานนะครับคันนี้มันจะดูแน่นนะครับ ผมนั่งเนี่ยครับ ผมมานั่งตรงคอนโซลหน้านะครับ แล้วผมก็ถ่ายเนี่ยผมต้องก้มหัวนะครับ เพราะมันหลังคามันแคบมากๆนะครับ เวลานั่งไกลๆเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะอึดอัดกว่า Commuter นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับคันนี้ใส่เบาะ9ที่นั่งใช่ไหมครับ ด้านหลังเนี่ย แทบไม่เหลือพื้นที่แล้วนะครับ ผมพามาดูด้านหลัง นี่เปิดด้านหลังให้ชมนะครับ นี่ครับมันไม่สามารถ วางถุงก๊อฟหรืออะไรที่มันสูงๆได้แล้วนะครับ พวกกระเป๋าเดินทางก็วางได้แค่ แบบเล็กๆนะครับ สอดใต้พื้นอะไรเงี้ยครับ แต่ด้านบนตรงเนี้ยมันเหลือพื้นที่น้อยมากนี่ครับเหลือพื้นที่นะคืบหนึ่งนะครับสำหรับวางของเนี่ยไม่ถึงคืบด้วยนะครับ มันจะแคบและเล็กกว่านะครับ นี่ ให้ดูนะครับ ตัว Hiace สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังลังเลนะครับ การตัดสินใจระหว่าง Hiace กับ Commuter นะครับ ผมก็พามาชมแล้ว ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ เรามีทั้ง Hiace นะครับแล้วก็ Commuter นะครับ ให้พี่ๆเลือกเลย แต่ Commuter เนี่ยจะมีเยอะเป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้สต็อกน่าจะเกือบ30 คันนะครับ นี่ด้านในนะครับ ผมเข้ามานั่ง ผมนั่งบนคอนโซลนะครับ ผมไม่ต้องแบบว่าก้มหัวอะไรเลยนะครับ มันจะโปร่งสบายกว่านะครับ นี่ อันนี้ผมยืนนะครับ ผมสูงประมาณเกือบ170นะครับ สูง170เนี่ย เอียงหัวนิดเดียวนะครับ มันโปร่งครับ แล้วเวลาเรานั่งเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมนั่งด้านหลังให้ดูนะครับ นั่งเบาะด้านหลัง อันนี้ผมนั่งแล้วนะครับ นี่ นั่งสบายกว่าเยอะนะครับด้านบนมันดูโปร่งครับมันดูไม่อึดอัดนะครับยิ่งถ้าเดินทางหลายๆท่านเนี่ย Commuter นะครับผมจะแนะนำมากกว่า hiace นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ให้ดูข้างหลังนะครับอันนี้ใส่เบาะ3แถวด้านหน้าแล้วเนี่ยด้านหลังนะครับเหลือพื้นที่อีกประมาณ ความยาวเนี่ยต้องมีประมาณสัก1.50 เมตรนะครับวางของอะไรนี่ได้ชิลเลยนะครับสัมภาระด้านหลังนะครับหรือนี่ครับอันนี้ติดเพิ่มนะครับเป็นแบบอเนกประสงค์ก็คือเขาติดเบาะพับแขวนเพิ่มนะครับถ้านั่งด้านหลังก็นั่งเพิ่มได้อีก4ท่านนะครับแต่ถ้าเราไม่นั่งเนี่ยเราก็แขวนแบบนี้เป็นอเนกประสงค์นะครับเราก็วางของได้นะครับความสูงนะครับสูงสูงมากเลยนะครับ จากข้างบนขึ้นมาเนี่ยผมว่าต้องมีสักประมาณ เกือบเกือบ170เซนนะครับ เกือบเกือบ170เซนเลยนะครับความโปร่งความสูงเนี่ยของเขามีให้นะครับเยอะกว่า ตัว hiace นะครับ พามาชม นะครับด้านท้ายตะกี้ดูด้านท้ายจากด้านในนะครับอันนี้ผม เปิดให้พี่ๆดูนะครับ ด้านท้ายจริงๆนะครับเป็นแบบนี้อันนี้เจ้าของเดิมติดเบาะแขวนนะครับแต่ว่าดูพื้นที่สิครับ วางของได้เยอะมากนะครับราคา diff กันนิดหน่อยนะครับต้องบอกเลยว่าราคาต่างกันประมาณสัก 5-6 หมื่นนะครับประมาณ 60,000 บาทนะครับระหว่าง hiace นะครับกับ Commuter นะครับ แล้วแต่พี่ๆชอบนะครับ เรามีสต็อกให้เลือกเยอะนะครับยิ่งตอนนี้ Commuter นะครับมีเยอะเป็นพิเศษนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับมีหมดนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ครับมีเวนจูรี่นะครับเข้ามานะครับแต่โดนจองกลางอากาศนะครับตั้งแต่เมื่อวานซืนนะครับรถยังไม่เข้านะครับผมส่งรูปกระจายนะครับไปทางไลน์นะครับลูกค้าที่เคยสนใจนะครับ ก็มี พี่ท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาอยู่นอร์เวย์นะครับเขาก็ โอนจองเข้ามานะครับสำหรับตัวเวนจูรี่นะครับ ซื้อกับผมนะครับจองประมาณ 5,000 บาทนะครับรถเข้ามาเนี่ยครับเราก็ทำการปรับสภาพนะครับนี่ฝ่าย service เราอยู่ตรงนี้ครับเราทำการปรับสภาพนะครับเก็บงานทุกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ test รถนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเช็คทุกอย่างนะครับเช็คผ้าเบรกนะครับเช็ค ทำสปาเบาะนะครับทำสปาเครื่องยนต์นะครับ test รถนะครับให้พร้อมใช้งานนะครับ มารับรถปุ๊บก็สามารถล้อหมุนออกไปนะครับใช้งานได้อีกยาวๆนะครับหลายปีนะครับไม่ต้องซ่อมนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ สบายใจได้นะครับบริษัทเปิดมากว่า 23 ปีนะครับแล้วก็มีรถให้พี่ๆเลือกนะครับมากกว่า 400 คันเลยนะครับพื้นที่บริษัทนะครับกว่า 5 ไร่นะครับมันเดินเลือกกันเมื่อยเลยนะครับ400 กว่าคันนะครับกระบะมี100 กว่าคันนะครับรถตู้ตอนนี้มี 30 คันนะครับแล้วก็รถเก๋งนะครับก็อีกประมาณเกือบเกือบ200นะครับแล้วก็ตัว PPV นะครับ PPV คือพวก Fortuner นะครับที่มันเป็นฐานมาจาก Pick Up นะครับมีประมาณอีกประมาณ 40-50 คันนะครับ นี่ครับสต็อกเราใหญ่มากอันนี้แค่สาขาหนึ่งนะครับตรงนี้จอดอยู่200กว่าคันนะครับแล้วก็มีโกดัง3นะครับมีอีก150คันนะครับแล้วก็สาขา2มี40คันนะครับแล้วก็มีโกดัง4นะครับมีอีกประมาณ30คันเลยนะครับนี่ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังลังเลนะครับระหว่าง hiace นะครับกับ Commuter นะครับวันนี้ ผมจอดเทียบนะครับ ให้พี่ๆชมกันแล้วนะครับจะให้พี่ๆจะได้ตัดสินใจได้นะครับว่า hiace หรือ Commuter นะครับ คล่องตัวนะครับ hiace นะครับแต่อึดอัดหน่อยนะครับเวลานั่งข้างในนะครับยิ่งใส่เบาะหนังเต็มๆแบบนี้อึดอัดแน่นอนนะครับหรือพี่ๆชอบ Commuter นะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเบาะผ้านะครับเจ้าของที่เขาจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับเขาเอาไปรับส่งนักเรียนนะครับเขาเลยใช้สเปคเบาะแบบนี้นะครับรอใส่เบาะเพิ่มครับอันนี้ถอดเบาะไปทำสปานะครับถอดไปเก็บงานนะครับแต่ถ้าพี่ๆนะครับชอบสเปคใช้เองในบ้านนะครับเบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งก็มีนะครับมีเยอะด้วยนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ manual มีหมดนะครับสีขาวสีบรอนซ์เงินมีครบนะครับยังไงวันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ Line ID pek152 นะครับหรือโทรศัพท์นะครับ 065-951-3374 ครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับ FC รถตู้นะครับผมขายค่อนข้างเยอะนะครับรถตู้มีลูกค้ามาจองเรื่อยๆนะครับจองเกือบทุกวันเลยบางวันนี่ 2-3 จองนะครับก็ไว้ใจได้แน่นอนนะครับยังไงติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยเข้าใหม่หรือ คอนเทนต์แบบนี้นะครับเปรียบเทียบ hiace กับ commuter แบบนี้ ยังไงผมขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ